พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสอง พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่อยากให้ท่านไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับของประทานฝ่ายจิตวิญญาณ ท่านก็รู้อยู่ว่าเมื่อท่านยังไม่เชื่อพระเจ้า ท่านได้ถูกชักจูงโดยทางหนึ่งทางใดให้หลงผิดไปพึ่งรูปเคารพที่พูดไม่ได้ ฉะนั้นข้าพเจ้าขอบอกท่านว่า ไม่มีใครที่กล่าวโดยพระวิญญาณของพระเจ้าจะพูดว่า ขอให้พระเยซูถูกแช่ง และไม่มีใครสามารถพูดได้ว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า นอกจากผู้ที่กล่าวโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ของประทานมีหลายชนิด แต่พระวิญญาณองค์เดียวกันเป็นผู้ประทาน งานรับใช้มีหลายประเภท แต่รับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกัน การงานมีต่างๆกัน แต่พระเจ้าองค์เดียวกันทรงกระทำการทั้งหมดในคนทั้งปวง การสำแดงของพระวิญญาณมีแก่แต่ละคนเพื่อประโยชน์ร่วมกัน คนหนึ่งได้รับถ้อยคำแห่งสติปัญญาโดยพระวิญญาณ ส่วนอีกคนหนึ่งได้รับถ้อยคำแห่งความรู้โดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน อีกคนได้รับของประทานแห่งความเชื่อโดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน ส่วนอีกคนมีของประทานในการรักษาโรคโดยพระวิญญาณองค์เดียวกันนั้น คนหนึ่งได้รับฤทธิเดชอันอัศจรรย์ อีกคนเผยพระวจนะได้ คนหนึ่งสังเกตแยกแยะวิญญาณต่างๆได้ ส่วนอีกคนสามารถพูดภาษาแปลกๆ และอีกคนแปลภาษาแปลกๆได้ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นการงานของพระวิญญาณองค์เดียวกัน และพระองค์ประทานสิ่งเหล่านี้ให้แก่แต่ละคนตามที่ทรงกำหนดไว้ กายนั้นเป็นกายเดียว แม้จะประกอบด้วยอวัยวะหลายส่วน และแม้อวัยวะทั้งหมดจะมีหลายส่วน ก็ประกอบกันเป็นกายเดียว พระคริสต์ก็เช่นกัน เพราะเราทั้งหมดก็รับบัพติศมาโดยพระวิญญาณองค์เดียวเข้าเป็นกายเดียวกัน ไม่ว่าเราจะเป็นยิวหรือกรีก เป็นทาสหรือเป็นไท และเราทั้งหมดก็ได้รับพระวิญญาณองค์เดียวกัน กายนั้นไม่ได้ประกอบด้วยอวัยวะเดียว แต่ประกอบด้วยหลายอวัยวะ หากเท้าจะพูดว่า เพราะฉันไม่ใช่มือ ฉันจึงไม่ได้เป็นของร่างกายนั้น นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เท้าเลิกเป็นอวัยวะของร่างกายนั้น และหากหูจะพูดว่า เพราะฉันไม่ใช่ตา ฉันจึงไม่ได้เป็นของร่างกายนั้น นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้หูเลิกเป็นอวัยวะของร่างกายนั้น หากทั้งร่างกายเป็นตา การได้ยินจะอยู่ที่ไหน หากทั้งร่างกายเป็นหู การได้กลิ่นจะอยู่ที่ไหน แต่ที่จริง พระเจ้าทรงจัดอวัยวะต่างๆทุกๆส่วนไว้ในร่างกายตามที่ทรงประสงค์ ถ้าทั้งหมดเป็นอวัยวะเดียว ร่างกายจะมีที่ไหน เช่นนั้นแหละ มีหลายอวัยวะ แต่เป็นกายเดียวกัน ตาไม่อาจพูดกับมือว่า ฉันไม่ต้องการเธอ และศีรษะไม่อาจพูดกับเท้าว่า ฉันไม่ต้องการเธอ ในทางตรงกันข้าม อวัยวะต่างๆ ที่ดูเหมือนว่าอ่อนแอกว่า ก็เสียไม่ได้ และอวัยวะที่เราคิดว่าไม่ค่อยมีเกียรติ เรายังให้เกียรติเป็นพิเศษ และอวัยวะที่ไม่น่าดู เราก็ดูแลเป็นพิเศษ ส่วนอวัยวะที่น่าดูอยู่แล้ว ไม่ต้องดูแลเป็นพิเศษ แต่พระเจ้าทรงรวมอวัยวะต่างๆของร่างกายเข้าด้วยกัน และอวัยวะที่ไร้เกียรตินั้น พระองค์ทรงให้เกียรติมากขึ้น เพื่อจะไม่มีการแตกแยกกันในร่างกาย แต่เพื่อให้อวัยวะต่างๆ ห่วงใยกันอย่างเท่าเทียมกัน ถ้าอวัยวะหนึ่งเจ็บ ทุกส่วนก็พลอยเจ็บด้วย ถ้าอวัยวะหนึ่งมีเกียรติ ทุกส่วนก็ร่วมชื่นชมยินดีด้วย ท่านทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์ พวกท่านแต่ละคนเป็นส่วนหนึ่งของกายนั้น และในคริสตจักร พระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งอัครทูตเป็นอันดับแรก อันดับที่สองคือผู้เผยพระวจนะ อันดับที่สามคือผู้สอน จากนั้นคือผู้ทำการอัศจรรย์ ผู้มีของประทานในการรักษาโรค ผู้สามารถช่วยเหลือผู้อื่น ผู้มีของประทานในการบริหารงาน และผู้พูดภาษาแปลกๆ ทุกคนเป็นอัครทูตหรือ ทุกคนเป็นผู้เผยพระวจนะหรือ ทุกคนเป็นผู้สอนหรือ ทุกคนทำการอัศจรรย์หรือ ทุกคนมีของประทานในการรักษาโรคหรือ ทุกคนพูดภาษาแปลกๆหรือ ทุกคนแปลได้หรือ แต่ให้เราใฝ่หาของประทานที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ และบัดนี้ข้าพเจ้าจะสำแดงหนทางที่ดีเยี่ยมที่สุดแก่ท่าน